ลำดับต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่สองนะคะ เรื่องไมโครไมโครพลาสติกในมูลของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประเทศไทยนะคะนำเสนอโดยคุณทักษิณวงศ์สนคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมฟังสัมมนาทุกท่านนะครับ ทั้งในห้องส่งและในทางออนไลน์นะครับ ผมนายทักษิณวงศ์สนนิสิตปริญญาโทภาควิชาชีววิทยาป่าไม้ คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จะมานำเสนอหัวข้อไมโครพลาสติกในมูลของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ โดยมีหัวข้อที่จะนำเสนอดังนี้ครับ บทนำนะครับ ปัจจุบันมลภาวะทางพลาสติกปนเปื้อนในแหล่งน้ำกำลังเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในมหาสมุทรในในทะเล ในแหล่งน้ำจืด รวมไปถึงในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำที่อยู่ใกล้ชุมชน จะมีโอกาสในการปนเปื้อนของพลาสติกมากกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำที่อยู่ห่างจากชุมชนครับ โดยพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของสัตว์ป่า และเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ โดยชาวบ้านเนี่ยมีการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อการทำการประมง และการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ เช่นชมทุ่งดอกบัวบานและชมนกนะครับ ในประเทศไทยนะครับ มีพื้นที่ชุ่มน้ำที่ที่มีความสำคัญระหว่างประเทศมากถึง สิบห้า แห่งนะครับ เช่น พื้นที่ชุ่มน้ำมีเลเซอร์ไหมครับ อ๋อโอเคครับ อ่าเช่น หมายเลขหนึ่งนะคะจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับ หมายเลขหกจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำป่าพุโต๊ะแดง หมายเลขสิบนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหมู่เกาะลิบงครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเขตห้ามล่าสัตว์ป่ากุดทิง หมายเลขสองนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงนะครับ และหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดนะครับ เป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของสัตว์ป่าเป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของประชากรเสือปลาที่พบในประเทศไทยนะครับ โดยเสือปลานะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ผู้ล่าสูงสุดในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำครับ และนอกจากนอกจากนี้ยังเป็น keystone species ในการประเมินคุณภาพของพื้นที่ชุ่มน้ำครับ หากในพื้นที่ชุ่มน้ำมีการอาศัยของเสือปลาแสดงว่าพื้นที่ชุ่มน้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ โดยเสือปลานะครับมีสถานภาพทางการอนุรักษ์ที่จัดอันดับโดย ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ อยู่ในสถานภาพมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์นะครับ หรือ vulnerable ส่วนในประเทศไทยนะครับ เสือปลามีสถานภาพทางการอนุรักษ์ที่จัดอันดับโดยสผนะครับ อยู่ในสถานภาพ ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งนะครับ หรือ critically endangered นะครับ โดยเสือปลานะครับมีเขตการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียศรีลังกา เนปาล บังกลาเทศ เมียนมา ไทย เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย ไล่ไปจนถึงอินโดนีเซียนะครับ โดยการกระจายพันธุ์ของเสือปลาเนี้ย จะสัมพันธ์กับพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เนื่องจากพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นแหล่งอาศัยที่เหมาะสม และมีปริมาณเหยื่อที่เหมาะสมนะครับ โดยการศึกษาด้านเหยื่อของเสือปลานะครับ ในประเทศไทยมีการศึกษาอยู่สองโครงการนะครับ โดยดำเนินการศึกษาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดนะครับ โครงการแรกนะครับทำการศึกษาโดยคุณพัฒนันคัตเตอร์นะครับ โดยผลการศึกษาของคุณพัฒนันนะครับ พบว่าในช่วงฤดูแล้งนะครับ เสือปลาจะกินปลามากที่สุดรองลงมาเป็นนก สัตว์ฟันแทะ สัตว์เลื้อยคลาน และกุ้งตามลำดับครับ ส่วนในช่วงฤดูฝนนะครับ เสือปลาจะกิน ปลาและสัตว์ฟันแทะมากที่สุดรองลงมาเป็นนก สัตว์เลื้อยคลาน และอื่นและกุ้งตามลำดับนะครับ ส่วนโครงการที่สองนะครับ ดำเนินการศึกษาโดยดรสุปกรณ์ปทุมรัตนาทานนะครับ โดยผลการศึกษาของดรสุปกรณ์นะครับ พบว่าในช่วงฤดูแล้งนะครับ เสือปลาจะกินสัตว์ฟันแทะมากที่สุดรองลงมาเป็นนก ปลา และอื่นๆตามลำดับนะครับ ส่วนในช่วงฤดูฝนนะครับ เสือปลาก็ยังคงกินสัตว์ฟันแทะมากที่สุดรองลงมาเป็นปลา นก และอื่นๆตามลำดับนะครับ จากผลการศึกษาทั้งสองนะครับ จะเห็นได้ว่าเหยื่อหลักของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดได้แก่สัตว์ฟันแทะ ปลา และนกนะครับ ซึ่งสัตว์ทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีความใกล้ชิดกับชุมชน และอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ หากในพื้นที่ชุ่มน้ำมีการปนเปื้อนของมลภาวะทางพลาสติก สัตว์สัตว์ทั้งสามกลุ่มนี้อาจกินพลาสติกเข้าไป แล้วนำเข้าสู่ห่วงโซ่และสายใยอาหาร และส่งต่อมาถึงเสือปลาได้ครับ นำไปสู่วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ก็คือ เพื่อศึกษาการปนเปื้อนของพลาสติกในในมูลของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดครับ สถานที่ศึกษานะครับดำเนินการศึกษาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศครับ และเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีทั้งสามระบบน้ำนะครับ ได้แก่ทางตอนบนนะครับ จะเป็นระบบนิเวศน้ำจืด ตอนกลางจะเป็นระบบนิเวศน้ำเค็ม ขออภัยครับ ตอนกลางจะเป็นระบบนิเวศน้ำกร่อย และทางตอนล่างนะคะ จะเป็นระบบนิเวศน้ำเค็ม ซึ่งพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดเนี่ยจะครอบคลุมทั้ง แนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด และพื้นที่โดยรอบนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำครับ อุปกรณ์และวิธีการนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลภาคสนามนะครับ ถุงพลาสติกซิปล็อก แผนที่ กล้อง camera trap และ จี พี เอส ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องแลบนะครับ เครื่องอัลตราโซนิก เครื่องอบลมร้อน กล้องสตูดิโอ ไมโครสโคป กล้องถ่ายภาพครับ วิธีการศึกษานะครับ การเก็บข้อมูลภาคสนาม ดำเนินการโดยการเดินสำรวจตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด โดยสำรวจทุกเดือนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครับ เมื่อพบขี้ของสิ่งมีชีวิต จะดำเนินการจำแนกว่าเป็นขี้ของเสือปลาหรือไม่ โดยดูจากขนาดของขี้ รูปทรงของขี้ สีของขี้ การปรากฏของรอยตีนบริเวณที่พบขี้ และการปรากฏของเสือปลาในกล้องดักถ่ายภาพที่ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ครับ เมื่อจำแนกได้แล้วว่าเป็นขี้ของเสือปลานะครับ จะดำเนินการเก็บข้อมูล โดยเก็บขี้ครับใส่ในถุงพลาสติกซิปล็อก จากนั้นจดบันทึก วันที่เก็บ สถานที่ที่เก็บครับ หลังจากนั้นจะให้ number ของขี้แต่ละกองเพื่อนำมาวิเคราะห์ในห้องแลบต่อไปครับ การวิเคราะห์ในห้องแลบนะครับลำดับแรกเราจะชั่งน้ำหนักของขี้และวัดขนาดของขี้ โดยจะวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและความยาวของขี้นะครับ เพื่อเป็นฐานข้อมูลขนาดขี้ของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดครับ หลังจากนั้นนะครับ จะนำขี้นะครับมาล้างด้วยระบบน้ำผ่านบนตะแกรงขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ แล้วจำแนกสิ่งที่ค้างอยู่บนตะแกรงออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่ขน เกล็ด กระดูก และพลาสติกครับสำหรับขน เกล็ด และกระดูกนะครับ จะนำไปดำเนินการจำแนกชนิดเหยื่อของเสือปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดต่อไปครับสำหรับพลาสติกนะครับ จะมาทำใช้นำมาทำการศึกษาในครั้งนี้ครับ โดยนำพลาสติกนะครับ ไปส่องใต้ใต้กล้องสเตอริโอไมโครสโคปเพื่อวัดขนาดของพลาสติกนะครับ โดยจะจำแนกขนาดของพลาสติกออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่พลาสติกที่มีขนาดมากกว่า ห้า มิลลิเมตร พลาสติกที่มีขนาด หนึ่งถึงห้า มิลลิเมตร และพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับสำหรับพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร จะถือว่าเป็นไมโครพลาสติกครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จะวิเคราะห์ค่าความถี่ในการปรากฏของขี้ที่พบพลาสติกนะครับ คำนวณได้จากจำนวนขี้ที่พบพลาสติก คูณร้อยหารด้วยจำนวนขี้ทั้งหมดครับ ผลการศึกษานะครับ จากการดำเนินการศึกษาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบขี้ทั้งสิ้น สามสิบสอง กอง เป็นขี้ที่ตรวจพบพลาสติกจำนวน สิบ กอง คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยผลการศึกษาของการศึกษาครั้งนี้ แตกต่างจากการศึกษาของรัฐนายาคา ที่ทำการศึกษาในพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตเมือง ที่ประเทศศรีลังกาครับ โดยการศึกษาของรัฐนายาคาเนี่ยทำการศึกษาเป็นระยะเวลา สอง ปี พบขี้ทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก กอง เป็นขี้ที่ตรวจพบพลาสติกจำนวน เก้า กอง คิดเป็น สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จากจากผลการศึกษาทั้งสองนะครับ จะเห็นได้ว่าการในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด พบขี้ที่มีการปรากฏของ พลาสติกมากกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศศรีลังกาครับ แสดงให้เห็นว่าในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด มีการปนเปื้อนของพลาสติก แล้วเหยื่อของเสือปลาได้กินพลาสติกเข้าไปแล้วส่งมาถึงเสือปลาแล้ว จากขี้ทั้งสิบกองนะครับ ที่ ตรวจพบพลาสติกนะครับ เราจำแนกพลาสติกได้ทั้งสิ้น สามสิบสอง ชิ้น มีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าหก ถึง สิบสามจุดเก้าห้า มิลลิเมตรครับ มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหก มิลลิเมตรครับ โดยพลาสติกที่พบส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นพลาสติกที่เกิดจาก พลาสติกที่มาจาก การทำการประมงนะครับ เช่น อวน อวนดักปลาครับ จากการทำ ปศุสัตว์ในพื้นที่ครับ เช่น กระสอบถุงถุงอาหารสัตว์ครับ แล้วก็จากการดำดำรงชีวิตดำรงชีพของ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ เช่นถุงพลาสติกครับ ด้านขนาดของพลาสติกนะครับพบ เราตรวจพบพลาสติกขนาดมากกว่า ห้า มิลลิเมตรจำนวน ยี่สิบ ชิ้น คิดเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พลาสติกที่มีขนาดอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงห้า มิลลิเมตรจำนวน สิบ ชิ้น คิดเป็น สามสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง มิลลิเมตรจำนวน สอง ชิ้น คิดเป็น หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สรุปผลการศึกษานะครับ จากการศึกษาจะเห็นได้ว่าเราตรวจพบขี้ที่มีการปนเปื้อนของพลาสติกอยู่ในระดับที่สูง แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด มีการปนเปื้อนของพลาสติก แล้วเหยื่อของเสือปลาได้กินพลาสติกเข้าไป และส่งต่อมาถึงเสือปลา หากไม่มีการจัดการเพื่อลดปัญหาการปนเปื้อนของพลาสติกในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด อาจส่งผลต่อเสือปลาใน ประชากรเสือปลาในอนาคตได้ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่งนะครับก็คือให้ความรู้แก่คนในชุมชนในพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอด ให้เล็งเห็นถึงผลกระทบของการปนเปื้อนของพลาสติกในพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งต่อมนุษย์เองและต่อสัตว์ป่าครับ สองนะครับ จะนำผลการศึกษานะครับเป็นแนวทางในการจัดการพื้นที่เพื่อลดปัญหาการปนเปื้อนของมลพิษทางพลาสติกในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เพื่อเป็น หนึ่งในปัจจัยในการ ช่วยรักษาประชากรเสือปลาให้คงอยู่กับพื้นที่ชุ่มน้ำเขาสามร้อยยอดครับ สามนะครับทำการศึกษาในระยะยาวให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาศัยของเสือปลานะครับ เพื่อทราบแนวโน้มของการปนเปื้อนของมลพิษทางพลาสติกในพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นที่อยู่ในแหล่งที่เป็นแหล่งอาศัยของเสือปลา ในพื้นที่อื่นๆครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ทีมงาน Small Cat ของ Panthera Thailand นะครับ องค์การสวนสัตว์ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ